พูดว่าอะไร Stay overnight stay overnight อ่านะคะต่อไป sightseeing sightseeing แปลว่าเที่ยวชมสถานที่ เที่ยวชมสถานที่ อ่า เริ่มตัวแรกอ่านว่าอะไรคะ Trekking rock climbing favorite invite someone out white water rafting stay overnight แล้วก็ sightseeing อ่ะคราวนี้คำศัพท์ที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ นักเรียนดูนะคะ มันเป็นแบบนี้ อ่า สมมติถ้าเกิดเราต้องการถามใครว่า อ่าเรียนดูนะคะ คือคำศัพท์พวกนี้เดี๋ยวเรียนจะลองมาลองมาสร้างประโยคดู อย่างเช่นถามว่า คุณชอบทำกิจกรรมอะไรมากที่สุด คุณชอบทำกิจกรรมอะไรมากที่สุดเนี่ยให้ถามประโยคนี้ What activity do you enjoy doing most เห็นไหม What activity activity คือกิจกรรม enjoy แปลว่า ชอบ doing ทำ most แปลว่ามากที่สุด What activity do you enjoy doing most เวลาตอบนะคะ บีก็ตอบว่า I enjoy แล้วก็บวกด้วย verb เติม ing.